อ่ะนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะก็อยู่กับ K1Dev นะครับก็ในส่วนของวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวเดฟจะมา รีวิวในส่วนของตัวทรัพยากรตัวใหม่นะก็เป็นทรัพยากร ปลูกผักนะครับเนาะ โอเคปลูกผักปลูกพืชนะครับประมาณนี้เนาะก็จะอารมณ์คล้ายๆในส่วนของตัวทรัพยากรเลี้ยงสัตว์นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรยังไงบ้างเนาะ ก็อย่างที่บอกครับสคริปต์ตัวนี้จะคล้ายๆระบบเลี้ยงสัตว์ก็คือสามารถที่จะปรับแต่ง config ได้เยอะมากๆเลยนะครับเนาะโอเคเราไปดูกันเลยนะก็อันดับแรกเลยนะครับสามารถเพิ่มโซนได้ไม่จำกัดเนาะแล้วก็แต่ละโซนเนี่ยสามารถปรับแต่งแตกต่างกันไปได้ทั้งหมดเลยนะผมเนาะสมมุติโซนนี้นะครับเป็นโซนปลูก ใบยาสูบอีกโซนหนึ่งเป็นโซนปลูกข้าวโพดอีกโซนหนึ่งเป็นโซนปลูกสตรอเบอรี่อะไรแบบนี้สามารถปรับแต่งได้ทั้งหมดเลยเนาะก็แต่ละโซนสามารถทำ beef ได้นะครับเนาะก็ รูปแบบของ beef นะครับสี beef แล้วก็ text ข้อความแล้วก็แต่ละโซนสามารถเปิดปิด beef ได้เนาะสมมุติโซนปลูกทามาโคใบยาสูบเนี่ยไม่ให้มันมี beef บน map ก็สามารถปิดได้เหมือนกันเนาะในส่วนนี้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามีอะไรยังไงบ้างเนาะ ก็สามารถปรับขนาดของโซนได้นะตอนนี้เดฟทำโซนไว้ตรงนี้เนาะก็คือสามารถปลูกตรงนี้ได้เลยแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในโซนปลูกยาสูบล่ะ ถ้าเกิดเราอยู่ไกลจากโซนปลูกยาสูบนะเดี๋ยวเดฟจะลองกดใช้ไอเทมดูก็คือสามารถตั้งไอเทมได้ก็คือจะมีไอเทมในการที่จะเป็นไอเทมปลูกนะครับแล้วก็ไอเทมรดน้ำนะครับแล้วก็ไอเทมที่จะได้ไอเทมที่จะได้เนี่ยสามารถสุ่มเพิ่มได้ไม่จำกัดเนาะประมาณนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวเดฟจะลองกดใช้ไอเทมดูนะครับผมปึ๊กอ่ะก็จะขึ้นว่าต้องอยู่ในโซนปลูกเท่านั้นนะโอเคนะครับแล้วก็ต้องเข้าไปในโซนปลูกเนาะแล้วก็ทำกันไว้แล้วนะครับผมก็คือสมมุติ เมล็ดยาสูบเนี่ยต้องปลูกแค่โซนของเมล็ดยาสูบนะไม่สามารถที่จะไปปลูกในโซนของปลูกข้าวโพดได้อะไรแบบนี้เนาะก็คือทำไว้กันหมดแล้วเนาะโอเคเราไปดูกันนะครับปลูกเลยนะครับผมปึ๊บกดใช้ก็จะมีท่าทางนะครับแบบนี้เลยเนาะปรับระยะเวลาของท่าทางได้นะครับผมเนาะแล้วก็แต่ละโซนเนี่ยเราสามารถที่จะจำกัดการปลูกได้นะครับผมเนาะสมมุติโซนนี้นะครับปลูกผักได้แค่10ต้นโซนนี้ปลูกผักได้แค่5ต้นอะไรแบบนี้สามารถ custom ในส่วนนี้ได้เลยนะครับผมเนาะโอเคนะครับ อ่ะพอเราปลูกเสร็จก็จะมี prop spawn ขึ้นมาแล้วก็ เป็นระยะเวลาเหมือนเดิมเลยเนาะก็คือ prop เนี่ยสามารถแยกได้ในแต่ละโซนเลยเนาะ ทำได้หมดเลยเนาะโอเคนะครับแล้วก็ไม่สามารถปลูกใกล้กันได้นะครับสังเกตได้เลยเนาะ อันนี้มันอยู่ห่างนะครับถึงจะปลูกได้เนาะก็คือต้องอยู่ห่างๆนะครับถ้าเกิดเราไม่อยู่ห่างเนี่ยมันก็จะไม่ ปลูกไม่ได้นะครับเนาะโอเค เดี๋ยวจะลองปลูกสัก2ต้นนะครับแล้วก็สามารถปรับเวลาในส่วนของการที่มัน พอมันโตถึงกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยถึงจะ ขึ้นว่าให้อาหารมันนะครับก็คือเป็นการให้น้ำนั่นแหละนะครับผมเนาะเป็นการให้น้ำอ่ะเห็นไหม พอมันโตถึงประมาณ 30% ก็จะถึงให้น้ำนะถ้าเกิดเราไม่ได้ให้น้ำมันนานๆมันก็จะตายเนาะ ต้นมันก็จะถูกลบไปก็เราก็ต้องรีบมาให้มันนะครับเนาะก็ทำไอเทมให้น้ำได้นะครับเป็นถังน้ำอะไรแบบนี้เนาะโอเคนะครับ ปรับระยะเวลาได้นะตรงนี้ปุ๊บพอเราให้น้ำเสร็จก็จะขึ้นว่าให้อาหารน้องแล้วอะไรแบบนี้ก็สามารถปรับแต่ง notify ได้นะครับผมเนาะโอเคนะครับ ก็น้ำก็จะหายไปเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ แต่ละโซนเนี่ยสามารถปรับแต่งได้นะว่าอยากให้น้ำกี่ครั้งนะครับ อย่างตัวนี้ dev น่าจะทำไว้แค่1ครั้งนะ ก็คือให้น้ำ1ครั้งปุ๊บก็จะโตแล้วเราก็สามารถเก็บได้เลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บอ่ะพอมันโตนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ ปึ๊บนี่เห็นไหมพอมันโตก็จะเป็นรูปกรรไกรแบบนี้แล้วก็สามารถมาเก็บได้เนาะ พอเก็บแล้วก็จะได้ไอเทมมานะ ตามที่เรา setting ว่าให้มันสุ่มอะไรยังไงเนาะปึ๊บได้ใบยาสูบมานะครับ นี่ ได้ใบยาสูบกับเมล็ดยาสูบมานะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวเราต้นนี้โตนะแล้วก็แต่ละโซนเนี่ยสามารถปรับแต่งระยะเวลาในการที่ความเร็วของการโตของมันนะครับเนาะตอนนี้ dev ตั้งไว้แค่ น่าจะแค่1นาทีเองนะครับ ถือว่าน้อยมากเนาะสามารถปรับแต่งได้เลยนะครับเนาะ ระหว่างนี้ก็รอมันไปนะครับ เก็บนะครับผมแบบนี้เลยเนาะ ประมาณนี้เลย ปึ๊บเก็บปั๊บ ได้ใบยาสูบมานะครับ2ใบก็จะเป็น10เนาะอะไรแบบนี้นะก็สามารถเพิ่มโซนได้ไม่จำกัดนะครับ ตามที่เดฟบอกเลยเนาะก็ น่าจะมีประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ด้วยนะ แบบว่าถ้าเกิดเราปลูกอยู่แล้วเราออกไปไกลๆจากโซนเนี่ยให้มันลบ crop ไหมให้มันยกเลิกการปลูกไหมอะไรแบบนี้เนาะ กันผู้เล่นแบบว่าปลูกทิ้งไว้แล้วผู้เล่นออกไปทำอย่างอื่นอะไรแบบนี้ก็ให้มันลบไปเลยนะครับผมเนาะลบไปทิ้งไปเลยเนาะอะไรแบบนี้ก็ทำไว้ให้แล้วนะครับผมเนาะสามารถนำไปใช้ได้เลยเนาะ แล้วก็ config ตามที่บอกครับ มันใช้ได้เยอะมากๆนะอ่ะถ้าเกิด dev จะปลูกใกล้ๆกันมันจะปลูกไม่ได้นะครับผมปุ๊บอ่ะสังเกตว่ามันจะไม่มีท่าทางอะไรเลยเนาะ dev กดใช้แล้วนะ นี่นะครับ ไม่มีท่าทางนะแต่ถ้าเกิดเราเดินมาอีกสักนิดนึงนะครับก็จะปลูกได้เนาะ เห็นไหมอ่ะประมาณนี้นะครับก็ ทรัพยากรตัวนี้นะครับมันปรับแต่งได้เยอะนะถ้าเกิดพูดในคลิปนี้ก็น่าจะยาวนะครับผมเนาะก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ Discord ใต้คลิปเลยนะครับผมเนาะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ